บทที่สามสิบสองอดีตชาติ ผมเข้าไปแตะมันได้เลยนะครับผมถามเดี๋ยวก่อนเธอต้องกำหนดช่วงเวลาและสิ่งที่เธอต้องการจะรู้ก่อนไม่เช่นนั้นเธอจะเหมือนกับหลงเข้าไปในแดนสนธยาที่มีเรื่องราวอะไรต่อมีอะไรยุ่งเหยิงไปหมดเธอบอกกรรมวิธี ได้ครับเอ่อสิ่งแรกที่ผมต้องการจะไปดูคือ ช่วงภพชาติที่ผมได้เจอกับโคฮารุคู่รักของผมซึ่งขณะนี้เธออยู่ที่ดาวเทิงร่าผมระบุความประสงค์แรกของผมต่อทั้งสองท่านทันที การเดินทางลักษณะนี้เธอสามารถกำหนดจิตว่าจะไปที่ไหนไปในช่วงเวลาใดได้เองเลยเพราะนี่คือความทรงจำของเธอล้วนๆพาสุธาแนะนำได้ครับตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นจังไม่อยากเชื่อเลยว่าผมกำลังจะเดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีตเหมือนเดินทางด้วย Time Machine ผมพูดด้วยความตื่นเต้น ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปสัมผัสกับแท่งผึกแห่งความทรงจำของเธอได้ ฉันขอส่งเธอเท่านี้นะ พาสุธาพูด ขอบคุณมากครับผมพูด จากนั้นผมก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้แท่งคริสตัลแห่งความทรงจำของผมทันที และวางมือทาบลงบนผึกนั้นอย่างแผ่วเบา โดยมืออีกข้างยังคงจับมือของท่านโพเชไว้เช่นเดิม ทันทีที่มือของผมสัมผัสกับผึกแก้ว สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือภาพของตัวเองกำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เพียงอึดใจเดียวผมก็มาอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่ง ที่กำลังมีการก่อสร้างวัดตัวอุโบสถนั้นสร้างใกล้เสร็จแล้ว เหลือแต่งานเขียนลวดลายทองประดับรอบเสาและงานตกแต่งเพดานผมเห็นช่างฝีมือหลายคนกำลังเร่งมือทำงานกันอย่างขมักเขม้น ส่วนภายในอุโบสถเสร็จสมบูรณ์แล้วที่หน้าบันมีไม้แกะสลักปิดทองเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑเหยียบพญานาคและราหูด้านข้างลายล้อมไปด้วยเหล่าเทพพยดาจำนวนหนึ่งความรู้สึกของผมตอนนี้คือผมน่าจะเป็นใครสักคนที่มีบทบาทในการก่อสร้างสถานที่แห่งนี้ การแต่งตัวของผมดูภูมิฐานกว่าคนอื่นๆไม่นานนักผมก็ได้ยินเสียงตะโกนดังมาจากนอกอุโบสถว่าสมเด็จพระอินทราชาเจ้าเสด็จมาถึงปากทางแล้วทุกคนที่ได้ยินเสียงนั้นต่างตารีตาลานวางทุกสิ่งที่กำลังทำลงมานั่งกับพื้น ท่านโพเชครับนี่ผมอยู่ที่ไหนและผมกำลังเป็นใครครับ ผมใช้วิธีตั้งคำถามในใจแทนการเปล่งเสียงออกมา ภพชาติที่เธอมานี้เป็นช่วงที่เธอเป็นช่างปั้นพระพุทธรูปฝีมือดีคนหนึ่งที่นี่คือเมืองอโยธยาศรีรามเทพนคร ช่วงเวลาที่เธอย้อนมานี้ประมาณเกือบหกร้อยปีจากปัจจุบัน ตอนนี้เธอเป็นคนโปรดของกษัตริย์ผู้ครองนคร เพราะรูปแบบพระพุทธรูปที่เธอปั้นนั้นถูกใจพระองค์มาก พระองค์จึงเสด็จมาเยี่ยมชมบ่อยๆ พอท่านโพเชพูดจบ ดูเหมือนความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองก็กลับมา และตัวผมก็เหมือนเข้าไปอยู่ในตัวเขาคนนั้น ผมรู้ขึ้นมาทันทีว่า วันนี้เป็นวันที่สมเด็จพระอินทราชาจะเสด็จมาดูงาน หลังจากที่พระพุทธรูปที่ผมปั้น ถูกนำไปหล่อด้วยทองสำริด และได้รับการลงรักปิดทองทั่วทั้งองค์แล้ว ผมรู้ว่าผมได้รับอภิสิทธิ์หลายๆอย่าง เช่นได้รับพระราชทานบ้านหลังใหญ่ พร้อมข้าทาสบริวาร ได้รับตำแหน่งเทียบเท่ากับขุนนาง แต่ก็ไม่ได้มีหน้าที่บริหารบ้านเมือง งานของผมจะเกี่ยวกับการออกแบบสิ่งปลูกสร้างต่างๆในพระราชวัง ซึ่งงานส่วนใหญ่จะวิจิตรการตา ทำให้แขกบ้านแขกเมืองที่มาเห็นต่างชื่นชมว่า ศิลปะที่เมืองของพระองค์นี้งดงาม ราวกับเนรมิตมาจากสวงสวรรค์ โดยเฉพาะรูปแบบของพระพุทธรูป องค์ที่ผมปั้นขึ้นมาใหม่องค์นี้ มีความพิเศษกว่าองค์ไหนๆในอาณาจักรของพระองค์ พระพุทธรูปองค์นี้มีเครื่องทรงแบบกษัตริย์ มีมงกุฎยอดแหลม และมีพระพักตร์หน้าเกรงขาม ตลกดีนะ ที่เธอแกะสลักรูปของฉันประดับไว้ที่หน้าบันของอุโบสถด้วย ท่านโพเชพูดขึ้นลอยๆเหมือนต้องการจะเปิดประเด็น คนไหนคือรูปของท่านหรือครับ ผมถาม หากเทียบเคียงบทบาทหน้าที่และชื่อที่ออกเสียงคล้ายคลึงกัน ฉันคิดว่าภาพที่เธอสลักขึ้นไปประดับบนหน้าบันนี้ หมายถึงตัวฉันแน่นอน ท่านโพเชตั้งข้อสังเกต ท่านหมายถึงรูปพระนารายณ์นั่นเหรอครับ ผมถาม ใช่แล้ว นารายาหรือนารายณ์คือการออกเสียงที่เพี้ยนกันนิดหน่อยระหว่างมนุษย์โลกกับรูปธรรมชั้นสูง ลักษณะออกเสียงของรูปธรรมชั้นสูงที่ไม่ค่อยได้เปล่งเสียงออกมาจากลำคอ เวลาออกเสียงจึงลากเสียงยาวกว่ามนุษย์ทั่วไป และถ้าพิจารณาจากบทบาทของพระนารายณ์ตามคติที่พวกเธอเชื่อกัน ฉันยิ่งมั่นใจว่ารูปปั้นนั้นคือรูปของฉัน แล้วครุฑล่ะครับหมายถึงใคร ทำไมท่านถึงต้องไปนั่งอยู่บนหลังครุฑด้วย ผมถาม เรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา ถึงความเป็นตัวฉัน ซึ่งอาจจะมีความเก่าแก่มาก ผู้คนในอดีตไม่เข้าใจเรื่องของอากาศยาน เมื่อเขาเห็นว่าฉันเดินทางไปไหนมาไหนด้วยยานพาหนะที่บินได้ สิ่งที่เขานึกออกเป็นสิ่งแรกคือ สัตว์ปีกที่บินได้ หรือนก แต่มันคงจะไม่ใช่นกธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอน ดังนั้นการสร้างรูปลักษณ์ของนกที่สามารถใช้เป็นพาหนะได้ จึงเกิดขึ้น ท่านโพเชอธิบาย อืม น่าสนใจนะครับ แล้วพญานาคล่ะ หมายถึงอะไร ผมถามต่อ ในอดีตมีผู้มีญาณทัศนะบางคนที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวด้วยจิต ส่วนใหญ่เมื่อรู้จักกับฉันแล้ว เขาจะรู้ว่าที่อยู่ของฉันคือที่ไหน พญานาคคือสัญลักษณ์ของเมืองบาดาล เมืองที่อยู่ใต้น้ำหรือใต้มหาสมุทร และนั่นคือที่อยู่ของฉัน แล้วราหูล่ะครับ หมายถึงอะไร ผมถามอีก ครั้งแรกที่ฉันมายังโลกใบนี้ ฉันก็สร้างยานของฉันขึ้นบนดวงดาวดวงหนึ่ง ที่มีวงโคจรอยู่ระหว่างแกนกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกกับระบบสุริยะจักรวาลของเรา ที่ดาวดวงนั้นจะเป็นเสมือนโรงงานผลิตยานขนาดใหญ่ แบบเดียวกับที่พำนักของฉัน เพราะที่นั่นมีองค์ประกอบของวัตถุธาตุที่เอื้ออำนวยต่อการก่อรูปเป็นตัวยาน ดาวดวงนี้จะโคจรเข้ามาอยู่ในรัศมีของระบบสุริยะจักรวาลของเธอในทุกๆ สามพันหกร้อย ปี ซึ่งบางครั้งก็จะเกิดปรากฏการณ์หนึ่งคือ มันจะมาบดบังดวงอาทิตย์เป็นเวลานาน เพราะมันมีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารมาก ใหญ่กว่าโลกของเธอหลายร้อยเท่า ดาวดวงนี้ไม่มีแสงในตัวเอง เมื่อพวกเขาเห็นปรากฏการณ์ของดาวมืดดวงนั้น แต่ไม่รู้จะอธิบายสิ่งที่เห็นว่าอย่างไร มนุษย์จึงจินตนาการว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มีอานุภาพมาก จนสามารถกลืนกินแม้กระทั่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้ ท่านโพเชอธิบายต่อ